เรียกได้ว่าจบไปอีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับผลงานของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในการแข่งขัน VNL 2025 สัปดาห์ 2 นัดที่ 3 ระทึกหนักกว่าเดิมนะครับโอ้โหวันนี้ต้องยอมรับว่าสู้สาธารณรัฐเช็กไม่ได้เลยนะครับแพ้ไป 3-0 ผมอยู่กับคุณนิกธีร์ธวัชครับมาพูดถึงรายละเอียดเกมนี้กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นสวัสดีครับคุณนิกครับ
สวัสดีครับพี่แชมป์ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคนครับผม
ครับโอ้โหนิกเสียดายแบบคือมันเสียดายตรงที่ว่าวันนี้ ปัญหาใหญ่อะผมพูดกับคุณกับเข้ารายการผมว่าเราไม่มีตัวหลัก มันหมุนไปเยอะเกินคุณนิกคิดว่าไง
ครับ ก็ แน่นอนนะครับเรามีปัญหาในเรื่องของตัวหลักที่เรายังไม่สามารถที่จะ หาจุดลงตัวได้มาตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์อะว่ากันอย่างนั้นเนื่องด้วยคน ที่เราตั้งความหวังแล้วเราใช้งานมาตลอดอะมันดันเจ็บก็คือบุ๋มบิ่มชัชชุอรโมกศรีนะครับคือเรื่องนี้จริงๆพูดมันทุกวันจริงๆนะ <laughs> นะครับ
อืม
ว่าปัญหาของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนแล้วเราก็จะเห็นได้ว่า ตำแหน่งของเราอ่ะมันนิ่งแค่ในส่วนของ หัวนิ่งแค่บีหลังอย่างเดียวนะครับนิ่งแค่บีหลังอย่างเดียวเซตก็มันก็ยังไม่ได้นิ่งมากนะครับบางทีเล่นไปกลางเกมก็ต้องเปลี่ยนก็เป็นหัวเสาที่เราขนมาเยอะที่สุดแต่เราก็
อืม
ไม่ได้มี2คนที่สามารถที่จะคอยยืนให้เราได้ตลอดทั้งเกม ยิ่งไปกว่านั้นคือส่งลงไปแล้ว
อืม
มีทั้งช่วงที่เล่นได้และเล่นไม่ได้ก็ต้องคอยสลับคอยเปลี่ยนอยู่เรื่อยไปมันก็เลยออกมาอย่างเงี้ยครับมันมีผลทั้งในส่วนของเกมรับแล้วก็เกมรุกในตำแหน่งของหัวเสา นะครับอย่างวันนี้เซตแรกก็พยายามที่จะเข็นบุ๋มบิ่มลงนะดูก็รู้แล้วนะพี่แชมป์นะ
อืมอืม
แล้วตัวบุ๋มบิ่มเองเขาก็คงอยากช่วยทีมอ่ะ
ใช่
มันก็เหมือนว่าเป็นคู่แข่งที่เราประเมินกันว่าสัปดาห์นี้เราจะเก็บ2เกมแล้วเขาก็ได้พักในเกมกับทีมชาติอิตาลีมาแล้วอ่ะผมว่าใจบุ๋มบิ่มเองอ่ะเขาก็อยากช่วยมากๆอ่ะเนี่ยแต่ว่าเล่นไปสักพักนึงมันก็เหมือนเดิมแหละมันร่างกายมันยังไม่ได้จริงๆก็เลยอยู่ได้แค่ไม่ถึงเซตด้วยมั้ง
ใช่ ใช่ อืม อืมใช่
นะฮะ
คือเซตแรกปัญหาของเรา เหมือนกับว่าอันนี้นี่พี่ดูนะคือมันเหมือนแบบเราเตรียมการมาแล้วมันไม่ได้แบบที่ต้องการนิกเห็นเหมือนกันไหม สมมติเราเตรียมการมาเราอาจอยากจะให้บุ๋มบิ๋มมารับบอลแรกดีๆแล้วก็อยากให้มันเข้าเป้าตบทำแต้มได้แต่ว่าปัญหาเซตแรกที่เห็นคือมีแค่บีมคนเดียวที่ตีทะลุเป้าอ่ะเซตแรกนี่คือบีม10แต้มเลยนะ
เรามาเซตเดียวเองเรามาเซตเดียวด้วย
แต่ว่าที่ แล้วที่หายไปคือหัวเสาคือเพียวไม่ได้เลยเกมนี้เพียวหลุดแบบโอ้โหหลุด
วันนี้เพียวกลับมาไม่อยู่
เออ
ในเขาเรียกว่านี่ละในกลับมาอยู่ในสภาพการที่กลับไปเครียดอีกครั้งหนึ่ง
พอเจอบล็อกสูงเล่นงานนี่คือหลุดแบบโอ้โหหลุดกระจายอ่ะแล้วมันก็เลยกลายว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลย
ไม่กล้าตีอีกแล้วแต่อาจจะมีเซตแรกมีลูกที่วิ่งมาเสียบตีลูกนั้นก็เป็นลูกเดียวของเพียวนะในหนึ่งแต้มทั้งเกมที่เป็นบอลผสมนะ ที่ตีเด็ดขาดลงไปลูกนั้นลูกเดียวแล้วที่เหลือก็หายไปทั้งเกมคือผมว่าเซตแรกอะ
อ่า อ่า
เหมือนเราโดนเซอร์ไพรส์จากเช็คมากกว่านะฮะ วันนี้เช็คก็มาเล่นค่อนข้างเร็วแล้วก็ค่อนข้างดุดันนะครับก็
อืม ครับ
เปิดโหมด attack ตั้งแต่เริ่มเกมเลยอะนะฮะไม่ได้ให้สาวไทยได้ตั้งตัวเลยแล้ว
เออ
เช็คเองวันนี้ค่อนข้างมั่นใจในตำแหน่ง บอลหลักของเขาทั้ง3คนมากทั้งทาง โกเชอร์ใช่ไหมฮะทั้งทาง
โกเซอร์
บันคุสกาแล้วก็
บานคุสก้า
เมนชโควา
มิ เมเลนโควา
ก็เมื่อวานผมบอกพี่ว่า อันนี้คือข้อดีของเช็คที่ บอลหลัก3คนเขาออกสกอร์ได้หมดเลยวันนี้อาจจะโกเชอร์อาจจะบทบาทน้อยกว่าทางบันคุชกาแล้วก็เมนชโควาก็จริงแต่ว่า
อืม
กลายเป็นว่าทางบันคุชกาเขาสามารถที่จะยกตัวเองขึ้นมาเป็น the แบกกับทีมได้นะครับวันนี้สั้นเขาออกไม่เยอะเขาออกหัวเสาแล้วก็ออกบีหลังหมดเลยเนื่องด้วย เจอกับทีมชาติไทยที่สรีระเป็นรองขนาดนั้นนะวันนี้เขาเลือกที่จะวัดเลย วัดตีบอลโครงสร้างใส่เลยเอาให้ได้แล้วกันก็คือบล็อกให้อยู่แล้วกันสั้น
อืมอืม อืม
ออกไม่เยอะมากนะครับ
อืม
ตีบอลยกบอลสูงๆตีค่อมบล็อกตีอัดใส่บล็อกไปเลยแล้วสุดท้ายเราก็ซุดจริงๆวันนี้เราต้านทานความหนักความใหญ่ของไม่อยู่นะครับ
อืม
ในทางกลับกันนะฮะในทางกลับกันนะครับพอหมดโปรโมชั่นของบีมไปอ่ะพี่แชมป์เราจะสังเกตได้ว่า
อืมอืม ครับ
หัวเสาเราตีฝ่าเขาไม่ได้เลยนะเขาวิ่งชนได้หมดเลยอ่ะคือตีไปก็ลงในโซน
ใช่
defense ที่เขายืนรอนั่งรอกันอยู่หมดเลยอ่ะอันนี้คือความต่าง
ใช่ใช่
เราจะได้แต้มจากเขาแต่ละครั้งเนี่ยยากเย็นแสนเข็ญมากๆนะฮะ
อืมอืม
โดยเฉพาะเซตที่2ที่แบบว่าโอ้ในเซตที่2ที่ต้องยอมรับว่าหลุดโลกไปแบบของจริงเลยอ่ะหลุดแบบไม่เคยเห็นไทยหลุดขนาดนี้คือตอนแรกผมกังวลว่ากลัวจะไม่ถึง15 คะแนนด้วยซ้ำเรายังไปได้คะแนนชุดมาไอ้ช่วงที่เขาจ่อ
เออ ก็ เออ
set point อ่ะที่เขาปิดไม่ลงอยู่ 3-4 คะแนนอ่ะ ไม่ฉะนั้นคะแนน
ช่วงออมสินมาช่วงปลายๆช่วงปลายๆแต่ที่ไปสังเกตเห็นนะ
ใช่ ไม่ฉะนั้นคะแนนจะหนักกว่านี้
เซตสองเนี่ยเขาเจอบ่อเขาจี้น้องเฟิร์น เขาตบจี้น้องเฟิร์นเลยคือตบประมาณสักห้าหกลูกที่ผมเห็นอ่ะเขาจบตบมาจี้น้องเฟิร์นจี้จี้จี้เราได้จี้เราได้ประกอบกับ ตอนนั้นเรายังไม่ตื่นจากเซตแรกด้วยเราไม่มีตัวแบบตัวชูชัวร์
อืม
เพิ่งจะมาเจออะตอนช่วงปลายเซตสอง
อืม
ถ้าออมสินไม่มาเนี่ย ไม่รู้จะทำแต้มไงแล้ว
อันนี้ก็ใบสุดท้ายแล้วนะที่โค้ชออสมีแล้วนะในมือตอนนั้นนะ
ถูกไหม
<laughs> ไพ่ใบสุดท้ายแล้วจริงๆ
ใช่ใช่
หัวเสา
เออแต่ออมสินมาเวลามาใช้ได้เหมือนกันนะเขาก็รับบอลแรกได้ดีแล้วก็ ตบทำแต้มได้ดีอ่ะ
คือวันนี้
เอออาจจะหนักอืม
ออมเนี่ยพรีเมียมเลยทั้งเสิร์ฟทั้งรับทั้งตีด้านไปมีจุดเดียวที่โอ้โหเป็นจุดที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็ยังจะตำหนิเขาได้เหมือนเดิมก็คือไอ้จุด ที่ตอนที่เราเสมอกับเขา29 เท่าในเซตที่3อ่ะนะครับลูกที่เราได้โอกาสทำ counter attack ออมดันไปผลักแล้วไม่โดนมือของผู้เล่นเช็คแล้วเป็นผลักออก
อืม
เช็คเขาก็เลยได้ขึ้นในส่วนของ Match point ถ้าแต้มนั้นมันเปลี่ยนว่าเราได้ 30-29 เนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ไงแต่ว่าเราก็ก่อนนั้นเราก็ได้ขึ้นอยู่ทีนะเราก็ปิดไม่ได้เหมือนกัน
อา
นะครับแต่โดยรวมของออมวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าดีมากทำหน้าที่ตามจ็อบของตัวเองคือตอนแรกอะผมนึกว่าออมลงมาแล้วอะเวลาขึ้นหน้าโค้ชออสจะเปลี่ยนกลับคือเปลี่ยนออกแต่โค้ชออสก็ไหนๆออมมั่นใจวันนี้ก็ซื้อให้ออมอยู่ไปเลยให้ตีไปเลยเพราะว่าที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นจริงคือออมลงมาเสิร์ฟก็อยู่แดนหลังถูกไหมเวลาขึ้นหน้าก็เปลี่ยน
อาใช่ๆ ดีมากดีมาก อืม ใช่ๆ
แต่วันนี้เขาให้ตีไปเลยเพราะว่าด้วยความที่
ๆ
ตัวอื่นก็เล่นไม่ได้อะคือเพียวเล่นไม่ได้บุ๋มบิ่มเจ็บ
อืม อืม
ยูฟ่าเองวันนี้ ก็แป๊บหนึ่งนะพี่แชมป์ถูกไหมฮะแต่ก็ไม่ได้มีบทบาทเยอะ
อืม คือวันเนี้ย ให้ดู box score หลังจบเกมอะ คือวันนี้ความโดดเด่นอะ มันกลายเป็นว่า คือบีมาเซตเดียวแต่มา 10 แต้ม
ครับ
ถูกเปล่า
อืม
แต่ว่า ที่ยืน วันนี้ยืนนานหน่อยคือวริศรา ศรีทาเลิศ ลงมาเยอะมาก
อืม
เยอะอาจจะโดนจี้
ฮะ
แต่ก็กลับมาได้โดยเฉพาะเซต 3 เนี่ย โอ้โฮ กลับมาตบทำแต้มเยอะ แต่ที่ผมเซอร์ไพรส์คือการมาของศศิภาพรเนี่ยมันช่วยทีมได้จริง ๆ นะ ไม่งั้นเราไม่ดวลเซต
ใช่
3 ยาวนานขนาดนั้นนะถูกไหม
เซต 3เปิดมาก็
ครับ
3-0 แล้วนะ
ถูกถูก
<laughs> ผมแทบจะยอมจำนนไปตอนนั้นแต่เราค่อยๆแกะค่อยๆไล่ขึ้นมานะ
ๆ ใช่ ใช่ แทบจะยอมศิโรราบกันเลยทีเดียว
นะฮะ
แบบไม่ไหวจริง ๆ แบบมันสู้ไม่ได้จริง ๆ นะครับ แล้วอีกคนหนึ่งที่ผมชอบนะ
ใครฮะ
ผมชอบน้องไก่
อ๋อน้องชิกกี้เหรอ
น้องไก่เล่นดี เออ น้องไก่เล่นโคตรดี แล้วก็แบบ มีจังหวะที่พัฒนายกระดับขึ้น คือโดยภาพรวมวันเนี้ย ถามว่าเราเป็นรองเยอะไหม เป็นรองเยอะมาก
ใช่ผิดคาดว่าเราน่าจะสู้ได้ดุดันกว่านี้วันนี้น่าจะแบบก้อมแก้มเขาได้
ทั้งเกมรับ เกมรุก ใช่ เราไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีอันนี้
อืม
ผมว่าเรา
อืม
ไม่มีตัวหลัก เราไม่มีอยู่ในฟอร์มที่ดี แล้วประกอบกับเช็กเขาก็ทำการบ้านมา เขาอาศัยบอลสูงนะ เล่นงานเราช่วงแรก ๆ ได้ดีเลยอะ
ครับ
แล้วก็เริ่มมั่นใจ พอเขาบอลสูงได้แต้ม เขาตบจี้แล้วได้แต้มเนี่ย มันมั่นใจอะ
ฮะ
แล้วอีกอย่างอะ เช็กอะ สถานการณ์สถานะเขา ตอนนี้เขาไม่ได้ลุ้นหนีตกชั้น ตอนนี้เขาลุ้นเข้ารอบ 8
ลุ้นเข้ารอบครับ
ดังนั้นการ เออ ดังนั้นเขาเล่นคนละอารมณ์คนละมูดเลยนะ
<laughs> ใช่
ไหน ๆ ก็มาแล้ว ชวนตัดเกรดหน่อย เอา box score ขึ้นมาแล้ว
เหมือนเขาผ่านช่วงเวลากดดันของเขาไปแล้วอะในการที่จะหนีตกชั้นอะเนาะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก่อนไปตัดเกรดคือวันนี้เราทำบล็อกไม่ได้ด้วย
ใช่ ใช่ก็เหมือนอารมณ์เราอะ เออ
ครับเราทำบล็อกไม่ได้ทั้งเกมอยู่3ทีเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนว่าเราเอาตัวบุกเขาไม่อยู่เลยอ่ะ
อาใช่
พี่แชมป์
เขายกสูงหนีเลยเขายกสูงหนีเลยวันเนี้ย
เอาตัวบุกเขาไม่อยู่เขาก็ยกให้เห็นเลยเพียงแค่ว่าเขาเลือกใครแค่นั้นเองเขาออกสั้นไม่เยอะด้วยวันนี้นะครับ
เออ ใช่ ใช่
มั่นใจในตัวตี
เราไปไม่เป็นเลย
มันผิดกับเขาที่เขากดเราไปถึง10บล็อกอ่ะ10-3อ่ะพี่แชมป์นะยังไม่รวมจังหวะทรงจังหวะเซฟกลับมาเล่นอีกนะ
เออเห็นไหม
นะครับแต่ข้อผิดพลาดวันนี้ก็ไม่ได้เยอะกว่าการซักเท่าไหร่หรอกเพียงแค่ว่าเราบุกเขาไม่ได้
อืมอืม
นะฮะ
ใช่
เพราะว่าคุณ
จังหวะที่มันคม ความคมของเรามันหาย
ดูเซตแรกคะแนนออกมาขาดนะ25ต่อ10เท่าไหร่นะ18หรือ19 25-18แต่ opponent error เท่ากันนะ1เท่าอ่ะหมายความว่าไง
อา เออ
แต่ attack เขาเยอะกว่าเรา 6-7 ลูกอ่ะมันไปแพ้ชนะกันตรงนั้นไงคือเขาบุกเราแล้วเราไม่ตายแล้วประกอบว่าวันนี้เกมรับของเช็คกับไทยก็คนละเรื่องเหมือนกันเกมรับเราก็เพิ่งจะฟื้นในช่วงเซตที่3จริงๆนะฮะ
เยอะ ใช่ ถูกต้อง ถูก เธอ เกมรับเรายุ่ยมากนะ เซต 2 นี่คือแบบโอ๊ย
คือ
โซนรับแตกอะ
ยุ่ยลักษณะที่แบบว่ายังไงอ่ะมันช้าไปหมดเลยอ่ะมันเหมือนคนแบบ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะคือในช่วงเซต2อ่ะอย่างนั้นจริงๆอ่ะมันช้าจังหวะ
เออ ๆมันคือหลุด
บล็อกลูดลงมาก็หากันไม่เจอกว่าจะเจอก็เกี่ยวกันข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยจังหวะพุ่งมาเสียบก็ช้ามันไม่เหมือนกับในหลายๆวันที่ผ่านมาที่เอ้ยโอเควันนี้เราอาจจะแพ้แต่มันยังมีความที่แบบว่า
ใช่ใช่
ยัง
มีหวัง
อยากจะสู้ต่ออย่างเกมกับอิตาลีชัดเลยว่าแบบเราพยายามแล้วอ่ะ
เอ
นะฮะแต่วันนี้เราพยายามกันช้าไปนิดนึงนะฮะ
อๆ กว่าจะมาแบบเซต 3 มันไม่ทัน
แล้วอีกส่วนหนึ่งโค้ชของเช็คแม่งเขี้ยวนะพี่แชมป์เอาทุกดอกกันนะนำ
ไม่ทันจริง ถูกถูก
เป็น 10แต้มกรรมการเป่าฟาวล์ตะข่ายนิดๆหน่อยๆถ้ามันมั่นใจมันไม่ปล่อยให้จังหวะ สวิงมาที่เราเลยอ่ะมัน challenge เลยอ่ะ
อืม
แล้วมัน challenge ประสบความสำเร็จเกือบหมดเลยอ่ะนะฮะ
ใช่ๆ เออ
กรรมการจับฟาวล์ตะข่ายก็ไม่ฟาวล์กรรมการจับ
ก็จริง
touch block มันไม่ touch ทั้งที่มันนำเราแบบเยอะมากอะนะไอ้โค้
เออ
ชปูลอสอะไรอ่ะโค้ชชาวกรีซของเขาอ่ะนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าวันนี้เป็นการดวลกันในส่วนของกลยุทธ์ของโค้ชด้วยเพราะเซตที่3ถ้าไปย้อนดูเทปจะเห็นว่าใครขอเวลานอกในช่วงที่ทีมเพลี่ยงพล้ำกลับมา ได้แต้มตลอด มากกว่า 1เกือบทุกครั้งนะครับ
อืมอื อ ๆ ๆ อือ ๆๆ
ก็ต้องชมเชยทางด้านของเช็คด้วยที่เป็นทีมม้ามืดตัวจริงแล้วแหละปีนี้เก็บชัยชนะได้ทั้งอเมริกาได้ทั้งเกาหลีได้ทั้งบัลแกเรียแล้วก็ไทยนะครับ
ใช่ ใช่
ต่อได้เลยนะครับ
อะไหน ๆ ก็ไหน ๆ แล้ว เราพูดถึงสถานการณ์ล่าสุดก่อนมาตัดเกรดเราก่อนแล้วกัน จะได้เห็นตรงกัน
ครับ
โอ้โฮ ตอนนี้ โอ้
โกลาหลใช้คำว่าโกลาหลโกลาหล
การลุ้นหนีตกชั้น ครับ แต่ผมเชื่อว่าเกาหลีไม่น่าล้มตุรกีได้คืนเนี้ยเอาสิ
เอาไม่มีทางอันนี้ไม่มีทางอันนี้ไม่มีทางฮะ
ผมเชื่ออย่างนั้นนะว่าไม่น่า
อันนี้ไม่มีทาง
แต่มันก็จะมีแบบ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆตอนนี้คือไทยเราคงจะวัดกับเกาหลีแหละ วันนี้เซอร์เบียลงไหม เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เซอร์เบียมีไหม
เซอร์เบียวันนี้น่าจะ
เอ่อ
นัดมีเลยครับเพราะว่าเขาเพิ่งแข่งไป6นัดเขาต้องแข่งอีกนัดหนึ่งเป็น7แล้วก็พรุ่งนี้อีกนัดหนึ่งเป็น8
เซอร์เบียวันนี้พักว่ะ
เจอเนเธอร์แลนด์หรือเปล่าพี่แชมป์นะฮะ
วันนี้เนเธอร์แลนด์เจออเมริกา
อ๋อเหรอแล้วเซอร์เบีย
ใช่
พัก
พักพรุ่งนี้ พัก วันนี้พัก
นี่คุณแคปตารางวันไหนมา
ตารางวันนี้ไง
ไม่พักดิเซอร์เบียเจอฝรั่งเศสวันนี้ตี 1เพราะเขาต้องแข่ง8นัดไง
อ๋อ ตี 1 โอเค ๆ เพราะผมดูเฉพาะวันนี้ ตี 1 โอเค
ตี 1เป็นวันใหม่แล้วเป็นวันใหม่แล้วนะฮะ
ผมคาดคะเนแบบนี้
ครับ
ไทยวัดกับเกาหลีแน่นอน เกมต่อเกม Sudden Death ไปเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
แล้วถ้าเซอร์เบียทะลึ่งแพ้วันนี้ขึ้นมาก็เป็นข่าวดีของเรานะเริ่มอยากจะเอาเซอร์เบียมาอยู่ในแก๊งแล้วด้วยเหมือนกันนะ
แล้วก็ เออ โอ้โฮ เซอร์เบียไม่น่าตก ยังไงก็ไม่ตกอะ ผมว่านะ ตอนเนี้ยขอให้ไทยชนะแค่คนละเกมอะ
โอ้โห
คือตอนเนี้ยวัด
โอ้โหแล้ว
ยังไง
คุณก่อนก็ได้
นะคุณว่าก่อนเลยผมไม่มีอะไร
บอกว่าวันนี้เราแพ้ 0-3 เรา-9เนี่ยล่วงไปเรา18เลยนะครับของโลก
ใช่ใช่ใช่ร่วงไป18 ร่วงเลยเพราะว่าทีมมันในนี่ด้วยทีมมันแบบชนกันด้วยเออ
เอ อ ฮะ
ร่วงหนักร่วงหนักวันนี้เสียรางวัดเยอะ เพราะเช็คอันดับ13เราอันดับ14เจอกันมันตัดแต้มกันอยู่แล้วแล้วก็กระเด้งประกอบกับเบลเยียมก็ชนะฝรั่งเศสก็ชนะมันก็เลยแบบโอ้โหไปกันใหญ่เลย เออเออ สถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจนะก็ชวนนิกมาตัดเกรด สาวไทยเราหน่อยแล้วกัน
ครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเอา เริ่มเซอร์เอาเซอร์ไพรส์ก่อนเกรดเซอร์ไพรส์
ก็ ต้องเป็นน้องออมอยู่แล้ววันนี้เห็นตรงกันผมก็สอบถามความคิดเห็นจากแฟนๆวอลเลย์บอลในช่องของผมมาก็บอกว่าน้องออมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับแม้จะมีแค่10คะแนนแต่เวลาอยู่ในสนามของเขาเนี่ยมีแค่ประมาณ
อืม อืม
ปลายเซตที่2กับเซตที่3เต็มๆเท่านั้นนะ นะครับคือเป็นตัวนอกสายตาแต่ว่าก็ช่วยค่อนข้างเยอะทั้งการรับบอลนะครับรู้สึกจะเสิร์ฟแทบจะไม่เสียเลยมั้งนะฮะสำหรับของน้องออมแล้วก็เสิร์ฟ
อืม อืมอืม
ได้น้ำได้นวลคือเสิร์ฟใช้เป็นการเสิร์ฟ powerful แต่ต้องชมบอลแรกของเช็ควันนี้ฟ้าประทานจริงๆนะฮะ
อ่า
หลุดน้อยมากแทบจะไม่หลุดเลยนะฮะ น้องออมก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้เต็มที่และจังหวะได้ขึ้นตีในลูกแรกๆที่มันต้องหมุนขึ้นหน้าเขาก็เอาชนะใจโค้ชออสได้ก็เลยได้อยู่ยาวๆวันนี้น้องออมทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากผมยกให้น้องออมเป็น
อ่าฮะ
Man of the Match ของเราแม้ว่าจะมีเวลาอยู่ในสนามไม่นานนะครับ
อ่า
ก็ได้สัก 7.5 มาเนี้ย
อ่า
7.5 เต็ม 10
อืม
นี่ดูนะ Man of the Match ยังได้แค่นี้เองนะ
เออเอาคนอื่นคนอื่นลองมาคุณตัดเลยผมก็ให้น้องออนน้องออนประมาณวันนี้ให้8เลยดีใจ
<laughs> ก็เป็น ก็
ที่สามารถแบบ พิสูจน์ตัวเองได้
เป็นเฟิร์นแหละครับเด็กดาวรุ่งมหัศจรรย์ของเราที่วันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นงานหนักและยากมากในการเจอกับ บล็อกใหญ่บล็อกโตของทางชาติจากยุโรปก็เป็นอีกวันหนึ่งที่น้องเฟิร์นทำได้
อืม
นะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปในคลิป preview กับพี่แชมป์ว่า คือน้องเฟิร์นจะไม่สามารถที่จะ ทำระดับ20กว่าคะแนนให้เราได้เพราะว่าน้องยังเด็กมากแล้วก็มัน เรื่องของสรีระมันมีผลมากในการที่จะตีกับชาติจากยุโรปแล้วก็หลายส่วนเนี่ยต้องช่วยกันสำหรับคนไซส์แบบนี้แล้วมาเจอคนไซส์ใหญ่ คือมันไม่มีสิทธิ์ที่จะค่อมเขาเลยอ่ะมันต้องตีรอดอย่างเดียวตีปะทะอย่างเดียวนะครับแต่วันนี้เป็นวันที่น้องเฟิร์นถือว่าสอบผ่านปะทะชนะหลายครั้งนะครับแล้วก็ตีรอดไปได้หลายครั้งใช้จังหวะ
อืม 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 อืม
อาจจะมีบางจังหวะที่ตีแล้วมันไม่เป็นคะแนนแต่โดยรวมมันก็ยังถือว่าช่วยทีมได้เยอะมากนะครับน้องเฟิร์นก็เอาคะแนนไปเท่าน้องออมมาแหละ
อืม
7.5 คะแนน14คะแนนวันนี้ที่เขาทำได้ นะครับส่วนบีม
อืม
บีมก็14คะแนนก็ถือว่าเป็น top score แต่หลายคนจะคอรหาว่าทำไมไม่ ได้ยกย่องและเชิดชูมากคือเราต้องยอมรับมาตรฐานของบีมแล้วก็ศศิภาพรแล้วก็วลิศลาก่อนว่าคือบีมอะคือถ้าในเมืองไทยคือเขาก็คืออยู่บนหิ้งแล้วถูกไหมอยู่สูงแล้ว
ใช่
เป็นแบบว่าเบอร์หนึ่งในตำแหน่งบีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเขาบางวันเขาอาจจะแต้มเยอะจริงแต่ว่า
ใช่ ครับ
ถ้าเรามองกันลึกๆแล้วอะ มาตรฐานเขาสูงกว่านี้ไง ถูกไหมฮะ
อืม
เขาเป็นคนที่สามารถที่จะทำระดับ18 19 20คะแนนได้นะฮะ
อืมอืมอืม
แต่วันนี้เขาก็ไม่ได้มาตลอดทั้งเกมอ่ะเขามาแค่ช่วงต้นน่ะแล้วเขาก็ค่อยๆหายไป นะฮะ ก็ไม่รู้ว่า
อืม
มีอาการตึงหรือว่าอาการอะไรหรือเปล่านะครับแต่ผมเห็น
อืม
ก็ถือว่าพยายามช่วยทีมแล้วนะ อยู่ที่คนชอบอะว่าชอบบีหลังสไตล์นี้ไหมนะครับถ้าคนชอบก็โอเคแต่ว่าเป็นบีหลังสไตล์ที่บล็อกก็ไม่ค่อยชอบบล็อกคู่แข่งไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันตีมัน
ครับ อืมอืม อืม
trick เยอะเทคนิคเยอะแต่ว่า
อืม ครับ
การทะลุทะลวงจะสู้สายหนักไม่ได้คือเขาไม่ใช่สายหนักแบบไม่ใช่สายหนักเลยอ่ะ นอกจากว่าบอลมันโล้นจริงๆอ่ะนะครับเขาเป็นคนตี
อืมอืม
trick ค่อนข้างเยอะนะครับบีมก็ได้สัก7คะแนนวันนี้นะครับ
อืม
หายโดนลักพาตัวไปจากเกมเยอะไปนิดนึงนะครับมาแค่เซตแรก
ครับ
นะครับที่เหลือ อย่างเพียวอย่างบุ๋มบิ่มอย่างเงี้ยก็คงจะประเมินไม่ได้อะก็มีเวลาอยู่ในเกมไม่เยอะมาก
เนี่ย ก็อาจจะเป็นแบบต่ำกว่ามาตรฐานก็ได้นะ
ก็สักประมาณ 5.5 ทั้งคู่อ่ะ
เพราะว่า เออ 5.5ทั้งคู่เพราะว่าแต่ที่ผมผิดหวังอะผมผิดหวังกับเพียวมากเพราะว่าโอ้โฮวันเนี้ยความหวังใส่ที่เพียวเยอะมากกะแบบมาถ้ามานะผมว่าเราพอไปได้นะ
บุ๋มบิ่มก็ ใช
แต่พอ่มาแล้วแบบมันหลุดอะ
คือเอาเงี้ยวันเนี้ยถ้าเป็นช่วงที่อัชราพรดีที่สุดในชีวิตอ่ะ คือตัวเลขของอัชราพรน่ะ
โอ้โฮ
ที่ทำหน้าที่แทนน้องเฟิร์นน่ะผมว่าอัชราพรก็มีระดับเกือบ20ได้หรือ20ต้นๆได้อ่ะถ้าเป็นช่วงที่เขามั่นใจแล้วพีคมากอ่ะ
ใช่ ใช่ๆคือความไม่มั่นใจนี่มันเป็นผลมันเป็นผลเยอะนะ
ตอนนี้เขาไม่อยู่ใน moment ไม่อยู่ใน moment นั้นเขาไม่อยู่ใน moment นั้นเลย
อืม
ส่วนบุ๋มบิ่มก็ตามสภาพไปก็ยังเจ็บอยู่แต่ว่าโค้ชออสคือโค้ชออสก็ไม่เด็ดขาดไก่เรื่องบุ๋มบิ่มสักทีนะ
อืมๆ ครับ
<laughs> จริงๆนะมันเหมือนเสียโควต้านะพี่แชมป์ว่ากันตรงๆนะเหมือนเสียโควต้าที่แบบจะใช้งานได้ไปคนหนึ่งจริงๆนะ
วันนี้ไม่ได้ตบวันนี้ไม่ได้ตบเลยอะเสิร์ฟก็ไม่ได้เต็มเหนียวแต่คือถามว่าถ้าเอาความสามารถในการรับบอลน่ะ ก็คือบุ๋มบิ๋มก็เบอร์หนึ่งของทีมอะนะรับบอลได้ลงตัวแต่ มันใช้ไม่ได้เต็มไง
มันมองได้หลายมุมอะบางส่วนเขาก็บอกพักไปเดี๋ยวชิงแชมป์โลกค่อยว่ากันไปเลยอะไรเงี้ยแต่โค้ชออสเขาก็มันตัดสินใจไม่ได้จริงๆอะเขาก็มีความหวังทุกวันนะว่าบุ๋มบิ่มจะหายผมว่านะเขาคิดอย่างนี้แล้วนะแบบเช้า
อือๆๆๆ เออ มัน มีอยู่ช่วงแว็บหนึ่งนะแว็บมาในหัวผมอะ เพราะว่าผมดูเกาหลีบ่อยแล้วก็ดูปีนี้ตามโมเมเยอะ ผมว่าในสถานการณ์วันเนี้ยที่บีมมาเซตแรกอะทำไมไม่ลองเอาโมเมมาเล่นหัวเสาสักรอบอะ อันนี้ผมรู้สึกนะเพราะว่าโมเมอะ ตียุโรปได้ สู้ในลีกโรมาเนียตี 20 อะไรเงี้ย แล้วก็มาเล่นในเกาหลี บางทีก็สลับไปสลับมาเล่น
อืม
ผมก็ยังคิดในใจว่า เออ ทำไมไม่ลองสูตรเนี้ย เอาโมเมเล่นเลย
อืมอืมอืมเพราะในขณะที่หัวเสาของเรา5
หัวเสาแม่งเลยเออผม
คนวันนี้พังไป3แล้วยูฟ่าอีกคนหนึ่งใช่ไหมล่ะ
เออ
เออ
ใช่ ๆ ๆ วันนี้ยูฟ่าก็พัง ผมว่านั่งคิดว่า
อืม
โมเมลงมาเลย โมเมเล่นกับบีมเนี่ยลองดู เผื่อมันได้ แล้วเจอยุโรป
คือมันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรวะมันอาจจะ ไม่ได้ซ้อมในแผนลักษณะนั้นมาอย่างเข้มข้นหรือเปล่าอ่ะเลยไม่กล้าอันนี้ผมไม่รู้จริง
เออคือผมว่า เออ ๆ ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกัน
เพราะว่าเราเอาหัวเสามาเยอะมากไงพี่แชมป์นะฮะเราเอามาเกินกว่าที่ควรจะเป็นน่ะ
อืม
มันก็เลยต้องอยู่ในเลนส์ของการที่ก็ต้องใช้คนที่เป็นตำแหน่งนี้โดยธรรมชาติอ่ะ
อืม ใช่ ๆ อาจจะด้วยความเข้าใจ
อืม
แต่ผมก็แอบเสียดาย เพราะว่าเราเห็นภาพเขาบ่อย เดี๋ยวนี้บางชาติเขาเอารวมกันเลยนะ
ใช่ก็หลายชาติที่มันมีบีหลังเก่งๆเยอะก็ขับขยับไปเล่นหัวเสาสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ใช่ประสบความสำเร็จทั้งหมดนะบางชาติมันไม่ได้มันก็มีนะ
ตำแหน่งเนี้ย หลายชาติ เออ ใช่ ๆครับ มัน เออ บางชาติไม่ได้ก็มีใช่ถูกต้อง
อย่างตุรกีอย่างเงี้ยคาราคูดก็เสียคนเหมือนกันนะ ไม่มีแล้วนะคาราคูดทุกวันนี้จะไปทำ25
<chuckles> ใช่ไหม?
26คะแนนไม่มีแล้วนะเหลืออยู่10ต้นๆบางนัดหลักหน่วยนะมันมุมตีมันต่างกัน
เออ ๆ เออ
แล้วมันโดนลดทอนในเรื่องของการรับบอลด้วยแล้วคาราคูดคุณไปดูเลยจังหวะวิ่งที่เขาเข้ามาตีมันกระโดกกระเดกอะมันไม่ธรรมชาติเหมือนตอนเขาเล่นบีหลังอะคือมันไม่ใช่ว่าแบบว่า
อา อาใช่ เออ
โหคุณเล่นบีหลังมา23ปี ไม่เล่นมาแบบตำแหน่งได้มา23ปีตั้งแต่คุณเกิดอะปีที่24อยู่ดีคุณจะให้ไปเล่นหัวเสาแล้วปีแรกมันจะได้เลยเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
อา
มันไม่ใช่ยอดมนุษย์ขนาดนั้นแต่เดี๋ยวดูกันต่อไปเพราะว่าตอนนี้เชลตุรกีเขาได้วาการ์ดมาเป็นปีที่2ที่3แล้วไม่รู้ว่าคาราคูจะเริ่มดีขึ้นหรือยังแต่ในโอลิมปิกก็พังในรายการนี้ก็ถือว่ากลางๆนะครับ
ใช่ใช่ อืม ๆ
นะฮะอ่ะในภาคส่วนอื่น อ่ะอันอย่างยูฟ่าอัชราพรชัชชุออนเนี่ยวันนี้ 5.5 3 คนเลยเท่ากันเลยนะพี่แชมป์นะไม่ต่างกันเท่าไหร่มือเซตวันนี้ก็ต้องชมพรพันธ์นะก็ดึงสุดชีวิตมาเหมือนกันนะพยายามเล่นบอล2 หลายทีเหมือนกันนะ
ใช่ๆ โอ้โฮ พอมาเล่นดี โอ้
ได้คะแนนมา1บล็อก
เห็น เห็นพร เห็นพรพรรณเซตไหม?
อุ้ย
นึกถึงแบบ นึกถึงแบบหัวเสาแบบคอมบี้เลย คือเซตแบบนั้นอะ
ย่อ บอลเบี้ยวบอลอะไรก็ย่อลงไปดึงให้แบบสะบัดสุดแล้วอ่ะสะบัดแบบสุดกว่านี้ไม่มีแล้วอ่ะ
เออ โอ้ คือเสียดายที่หัวเสาไม่มา คือถ้ามาเนี่ย สักคน 2 คนก็ได้ มาเถอะ มั่นใจอะ ตุ้มตั้ม ๆหายอะ
คือเอางี้วันนี้บอลบุกของเราอะ มันต้องมีความพิเศษถึงจะได้ไม่ได้ได้ชัยชนะนะได้แต่ละแต้ม ต้องมีไหลต้องมีหลอกต้องมี
ใช่
X
ต้องมีสูตร
ต้องมีมาหลอกให้แม่งยกโครงสร้างทื่อๆจบติดเขาหมด
เออ ใช่
ถ้ายกโครงสร้างคือรับบอลแรกมาแล้วออกหัวเสาตีไม่มีใครมาหลอกนะ10ลูกได้ไม่เกิน 2-3 ลูก เสร็จโซนรับทั้งหมดเขา
ใช่
defense กลับมาทำ counter attack แต่ เขาสามารถที่จะยกเห็นให้เราดูได้ว่าเขาจะออกหัวเสาเขาทำได้อันนี้คือความต่างที่ผมพูดเมื่อวานไงคุณจำได้ไหม
อืมอืม
คือความต่างคือความสูงของผู้เล่นและความหนักของผู้เล่น เนี่ยคือเราได้แต้มวันนี้คุณจะสังเกตเลยโอ้โหต้องมีระดับไหลหลังอะไหลหลังไหลยาวๆต้องหนีบล็อกเขาให้เยอะที่สุดนะครับ
อืมๆ ใช่
บอลต้องมีบอลแทรกอะต้องมี combination อะถ้าหัวเสาก็ต้องเป็นจังหวะที่บล็อกเขาหลงไปตัวนึงแล้วอีกตัวมันรวบช่วยไม่ทันน่ะ แต่ถ้าบล็อก
อืม ๆ
เขาอยู่ใน เกณฑ์ที่พร้อมขึ้นบล็อกแล้วเขาอ่านออกทั้งคู่นะเสร็จต่อให้
อืม
มีแค่บางลูกแค่นั้นแหละที่ตีใส่ข้างแขนเขาได้แล้วเป็นคะแนนอ่ะ แต่โดยภาพรวมยากนะครับอภรพันธ์วันนี้ก็เอาไปสัก 7นะครับมีพยายามเล่นบอล2ไป2ทีนะครับแต่ลิเบโร่เขาเร็วนะพุ่งมาเสียบได้ตลอด
อืม ๆ อืม ใช่
นะฮะ
ใช่ เฮ้ย วันนี้เขาเหนียวนะ ผมรู้สึกได้ว่าเขาเหนียว
มาเหนียว เป็นฝรั่งเหนียววันนี้ฝรั่งตัวใหญ่ที่ค่อนข้างเราไม่ช้าด้วยนะทำไปเล่นไปนะไม่อึดอัดนะเช็คอะนะฮะ
มาเหนียวๆ เออก็แหละ เป็นเช็กเหนียว ไม่ช้าเออ ไม่อึดอัด ใช่
ผมยังรู้สึก
เล่นดีอะ เล่นดีอะ หรือเราไม่เคยเจอเขามาก่อนก็ไม่รู้ ถูกไหม?
เจอมาครั้งหนึ่งแต่มันไม่มี moment นั้นแล้วแหละเพราะว่ามัน15
นานแล้ว
ปีที่แล้วเนาะ
เออ ถูก ถูก ผมว่าวันนี้เขาเล่นดีนะมาตรฐานที่ดี
นะฮะ เล่นดี
อันนี้ก็ต้องยอมรับคู่แข่งว่าเขามาดีจริง ๆ แล้วเขากำลัง top form ด้วย มั่นใจด้วย top form ด้วย อยากเข้ารอบ
ส่วน อยากเข้ารอบแล้วแต่ตอนนี้ส่วนนุกนิกไม่มีอะไรนะวันนี้นะก็ไม่ได้ก็ความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ
เออ
นะบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนุกนิกก็เอาไปสักประมาณ6อ่ะไม่ได้มีข้อผิดพลาดแต่ก็ไม่ได้เด่นอะไรเลยนะครับ
เออ ๆ อืมๆ
บอลเร็ววันนี้ก็2คนนะ
ก็
ชิกกี้กับแนนก็พอๆกันทั้งคู่มีทัดดาวไม่เด่นเลยอ่ะอาจจะคะแนนเยอะกว่าไก่แต่ผมรู้สึกว่า
ก็อยู่ในระดับที่โอเคนะ
บทบาทกับเกมเขาแต่เขาก็ยัง
วันนี้เกมบล็อก
มีบล็อกไป1นะ
เกมบล็อกมันไม่เยอะไง เออ
ตีไป5 พอๆกันไก่ตี 5ไก่ตีไป5 คะแนนไก่ไม่มีบล็อกแต่มันคือดูน้องไก่เล่นแล้วเขาแผ่วๆอ่ะเขาลูกยึกยึกยักอะไรเขาเยอะนะแล้วเขาเวลาเขาออกมืออะไรเงี้ยมันก็หลอกบล็อกของฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างเยอะก็เอาไปเท่า
บล็อก อืม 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 อืมๆ เปิด โซนเช็กได้อยู่
กันแหละวันนี้เอาไป 6.5 6.5 เท่ากันถึง
เออ เท่ากันๆ
7 ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ
ก็แอบเสียดายอยู่ เดี๋ยวคืนนี้ต้องมาลุ้นคู่เกาหลีดึกเสียด้วยนะ แล้วก็
ไม่ต้องลุ้นหรอกครับคู่เกาหลีใต้กับตุรกีคนละเกตครับ
ลุ้น อ้าว ก็ไม่แน่เหมือนกัน สมมุติว่าเกาหลีโค่นตุรกีอะ
โอ้
ฉิบหายเลย <laughs> กีฬานี้
เรื่องใหญ่เรื่องโต
เรื่องใหญ่เรื่องโตอะ เราเหนื่อยแน่นะ
เรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับโปรแกรมที่เหลือของวันนี้
ก็เดี๋ยว preview อา
ที่เหลือวันนี้ก็จะมีจีนกับญี่ปุ่นก็น่าดูนะทุ่มหนึ่งนะครับ 2 ทุ่มโดมินิกันกับบราซิล
อืม
3 ทุ่มครึ่งเป็น ฮอลแลนด์กับสหรัฐแล้วก็ 5 ทุ่มครึ่งเป็นตุรกีกับทางด้าน เกาหลีใต้แล้วก็ตีหนึ่งก็จะเป็นฝรั่งเศส กับอะไรนะที่ผมบอกพี่แชมป์ไปเมื่อกี้เซอร์เบีย
เซอร์เบีย
นะครับส่วนไทยเราจะลงสนามพรุ่งนี้
โอ้โฮถ้าฝรั่งเศสชนะนี่คือรอดชัวร์นะ ฝรั่งเศสชนะรอดชัวร์เลยนะ
ก็ใครมี3 ใครมี3จบอะบอกก่อนเลยตอนเนี้ย
เออ
ใครมี3ก็ตีตั๋ว
เออเออ
แล้วฝรั่งเศส
แม่ง
มีเคนด้วยเฉพาะเซอร์เบียก็ตอนนี้บ้าๆบอๆอยู่เหมือนกัน
<chuckles> เออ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 
ก็ถ้าฝรั่งเศสชนะก็ดีดตัวเองไปจะทิ้งให้เรา
อ่ะก็มาติดตาม
ร่วมหัวจมท้ายกับ เบลเยียม
เกาหลี
เกาหลีแล้วแคนาดาแล้วก็เซอร์เบียแค่นั้นแหละ
เออใช่คุณยังมองว่าเบลเยียมยังมีโอกาสอยู่ใช่ไหม
ก็อาจจะไม่ชนะใครอีกแล้วแหละชนะได้แค่เอเชีย
<laughs> เออเออเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวส่วน preview เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้าแล้วกันไทยกับเบลเยียมเอ้ยไทยกับบัลแกเรียขออภัยมาเจอกันว่าเป็นไงอันนี้
ได้ พรุ่งนี้แข่งเร็วด้วยตอนเที่ยงนะครับ
เที่ยงใช่ก็เดี๋ยวมาติดตาม
เอ้ยมีคนถามคุณมาเยอะมากเลยนะเรื่องว่าไม่มาไลฟ์เนี่ยชี้แจงแล้วหน่อยไหม
ไม่ไม่ไม่รอปลดอย่างเดียวตอนนี้นะครับ
ได้
แล้วสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์ Big Champ แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับ Big Champ หน่อยนะครับคลิปนี้เราสองคนลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ไป